สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับผม มันจะปากจะปากพี่น้อง ซอยจุมื้อนี้พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อครับผม มามามาคำแรกแหกหมานพี่น้อง เมนูสุดโปรดแต่กินหลายบ่ได้ครับ ท้องบ่ค่อยดีครับพี่น้อง แจ่วขมๆนะครับ มา คำแรกแหกหมานนะครับพี่น้อง อื้อหือ ของแท้ ขมจนย่างเด้า อื้อหือ เนื้อบ่หยาบพี่น้องมื้อนี้ เนื้อพลอยดีๆครับ มามาพี่น้อง คือเก่าเด้อครับ ของเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นะครับผม เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับ มาบ่ต้องเว้าหลาย แซ่บๆนำผมคือเก่าพี่น้อง อืม แซ่บๆเลยครับ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย จังหวัดใดฝนตก อยู่หม่องใดฝนตก คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อพี่น้อง เนื้อบ่หยาบมื้อนี้ มีแต่เนื้อล้วนๆเลยครับพี่น้อง ตับบ่มีครับผม ใส่ได้อยู่พี่น้อง คำใหญ่ๆนะครับ เบิ้ลสองเลย เนื้อบ่หยาบพี่น้อง มาแซ่บๆนำผมเด้อครับพี่น้อง ผ่านมาเนี่ยพี่น้อง ผ่านครับผม ฝนกำลังสิมาอีกแล้วครับ รอบสอง อืม เสียงรถดังรบกวนเขาด้วยครับพี่น้อง สำหรับเนื้อมื้อนี้ ผ่านครับ ยำง่าย กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง บ่ต้องหยังหลายหรอกพี่น้อง บ้านๆเฮานี่ล่ะเรียบๆง่ายๆนะครับ อืม มามามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน อย่าให้เอิ้นหลายรอบหลาย ของมักแต่ว่าหากินบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ย อืม เอ้า คำหนึ่งบ่ไหวแล้วพี่น้อง ท้องบ่ค่อยดีครับผม เอาครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม อย่าลืมเด้อครับ เข้าเบิ่งแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆเลยครับผม เฮ็ดโตมีค่าเนี่ยก็มีค่าเด้อครับพี่น้อง แซ่บแฮงครับวันนี้ เนื้อพลอยดีครับพี่น้อง เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับผม